เตะบอลไปเตะบอล นี่
หุ่นดิบุยครับผม
นี่คือ ผู้บานพัน
ทำไมดาวลายอย่างนั้นนะ บัวนี่ยังไม่กล้าเล่นนะเพราะว่ายังเกรงใจควานใหม่อยู่เอ้า เอาอีลีนะ เอาโอ้เจ็บขามานันโอ้ยโอ้ยนะโอ้ยนะ เดินไปตื่น มาลุงยางมา เดี๋ยวเราไปเดินเล่นก่อนนะครับโอ้โห มา ฮะ
โอ้ครับไปแล้ว ยิง
โอ้บัว โอ้โหมี FC ส่งมาให้บ่นี่ เห็นไหม
โทษครับ
ใส่ยังคือเลยวะ นี่ครับ FC เขาเหมาไว้เขาบอก อันนี้ให้บัว ของบัวบานโดยเฉพาะเลย เดี๋ยวรอบก่อน ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ เอาครับ
โอ้ยดีนะวะ
เอา แลนเดอร์แลนเดอร์สร้างคุณเจ้านะ
แลนโอ้บ่แลนเด้อค่อยก็แลนแล้ว
สร้างผมมาแลนเดอร์
ค่อยก็แลนคือกันน้องค่อยจริงแล้ว
โอ้คือต้องตื่นว่ะ
ตัวนี้ว่องๆน้อยไว้มันป้าตัวน้อยแลนถึงน้อย
เฮ้ย บออันนี้มาทางนี้ทางพี่นี่
พอดีเลย ว่าสิไปไทยเอง
ถ่ายอย่าง
แต่คลิปมันพอดี้เลยอ่ะอย่างว่าพอดี
โอ เออตา
ตา แน่นอน
เออ
ตานี่การที่นี้ตานี่
อ๋อคือหันสันลูก ตรงไปตรงไปตรงไป
โอ้สูงจับ จับหางอ่ะจับ
จะพัง
จับกอด
เออ
กอด กอด กอดเออน่ะกอด
บานก็เป็นตีเอารถนะหันนะบาน
กอด กอดเลยกอดเออนั่นน่ะ
เออ
ดึงไว้กอด
เออเออ
กอดไว้
ไฟดึงไว้เหรอเอา
ไปอย่าห่วง อีอะบ่ได้เลยห่วงตะพอเว้ย คุณ
อืม
สูง สูง มาครับ
อ่า ว่าถ่าย
ไปเลยไม่ต้องไปกินยาเดียวเลย
กินอย่างเดียวกินแหลก กินแหลกค่อยท่องบอกว่ากินแหลก
ไป
เออ
ต้องโอ้ยยากยากยาก
เอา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 สองสาว โอ้คือว่า มาข่อยคือว่า ขี่สั่งว่านอนเลยนี่ เออลงหนีลง
มันก็สิคือแล้วใหม่ๆเนาะของใหม่บ่ได้ว่ามันบ่ดี ของใหม่มันจะดีหมดนั่นแหละ
แต่ผมมาเองนี่เทแล้วป่ะนี่ นอนเล่นแล้วเออดาว จะไปดึงขามาไม่ลงมาดาวเอ้ย
ไม่ใช่หรอกคุณปล่อยลูกคุณเล่นเฉยๆหรอก
เอาโหแยงกันแล้วเอา บ้านนี่คือ ยัง ทีมงานมูนิปุย
ดาวไปแล้วนั่นเฮ้ยเห็นว่านั่นเอาขึ้นเร็ว
ทีมงาน หมุนอุ้ยปุ้ยนะ
เล่นอย่างน้อเตะบอลเนาะ
ขา
เตะบอลไปเตะบอล
หุ่นดิปุ้ยครับผม
นี่คือ บัวบาน
ทำไมดาวลายอย่างนั้นนะ บัวนี่ยังไม่กล้าเล่นนะเพราะว่ายังเกรงใจควานใหม่อยู่
ตกใจหมดเลย ตกใจหมาครับเมื่อกี้นี่ครับ
บ้านฟังเอ้ยมันนี่ เกรงใจควานนะสิดักโอ้โหดูอุ้มบุญถูครับคัน โอ้โห หมุนปุ้ยครับวันนี้โอ้โหโอ้โหดูถู ครับผม ซ้อมไว้ อะไรครับอะไรนี่ ซ้อมไว้ซ้อมควานไว้
พี่เสือเอาบัวบานมาน้ำเด้อปะเขียวฝากความคิดหอดมาหาอยู่
มือไหน
มือบุญกฐินนั่นแหละ
โอเคโอเคโอ้โหดู โอ้โหโอ้โหดู เอา เอาสร้างหายเอา เอาพากันแล่นเอา หากินกล้วย พี่บัวกับหนูดาวนี่
ถือว่าโอกาสดีครับข้าราชการออกตรวจงานครับ
เย้ย ข้าราชการเนาะ ข้าราชการไอ้มาตรวจนักธุรกิจครับผม
มาสืบเมืองว่าเป็นยังไง
เออ
มือนี่ต้องเอาสร้างไปตรวจงานนะปอมืออื่นได้ไงมานี่
นิ่งครับประมาณนิ่งครับ
ครับยางไปเรื่อยครับ
นิ่งอยู่นิ่งอยู่วะนี่ บัวบานนิ่งอยู่ครับ
ว่าได้สูงซื่อๆครับ ตัวน้อยครับ ได้ขาครับ ได้
มือนั้นแรกเด้หาเมียบุญข้องบุญจะปล่อยดาวบ่ได้ดอกจะภาพมูแลน แม่นดาวไปตัวนึงก็ไปหมดหมู่เลย
เอาเล่นดินแล้ว
เข้าเรียนแล้วค่อยเข้าเรียนแล้ว
เฮ้ย
ตั้งแต่รับราชการ
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้คือนิ่งเลย
ฮะ
มันดมกินเจ้าอยู่ในนั้น
แน่สิเว้ย
เออ
เฮ้ย
หัวหน้าบัวบานจ้อยเลยมื้อนี้ พยายเลิ่นพยายเลิ่น สร้างเจ้าที่ดึงมะสร้างข่อยลงอ่ะนั่น โอ้ดูครับดูพลอยครับ
จับมึงลานี่จับหางมึงนักเลง นักเลงมึงเฮ็ดจับ เว้ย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 ยังหรอ
โอ้อ้าวบัวบัวบัว โอ้ยควรหายเลยวะโอ้ย คือจะโอ้นอนดิ โอ้ย ฮะ บอก มันนอนบางนี้ นอนบางกลาง เอาอีลีนะ เอาโอ้เจ็บขามานั่นโอ้ยโอ้ยนะโอ้ยนะ เนาะ โอ้
เจอทุกงานเจอทุกงานเจอทุกงานครับข้าราชการเราครับเจอทุกงานครับ
เอาตัวปวนครับไม่ไว้ยังไว้ลายอยู่ตัวปวนนี่
พ่อยเอาให้แน่พ่อย
เลยลูกเรียนไปเฮา อยู่ไปตามภาษา
โอ้
ดาวดาวมาจัดการเลยดาว
เออห่วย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 
โอ้คนบ่ได้กินขาดอกเว้ย คนนอนเล่นซื่อๆดอกเว้ย
ยังเล่นกันดีๆพ่อยอย่าเฮ็ดแบบนั้น
ขั้นหางขั้นหาง โอ้ทับน้องกับทับแห้งเว้ย
เขาไอ้เคยจะทับแม่เหรอวะ เจอบัวบานทับเข้าไป <laughs> มานอน
ต้องดูอาการพรุ่งนี้เช้าครับ เคล็ดขัดยอกไหมครับ
เออ
เสียไหมเด้อพี่บัว
เออ บอป่ะนะโอ้มาแทงงาโชว์อีกโอ้นะโอ้
ว่ามึงมืออื่นครับเพราะว่าเด็กน้อยอาจจะเก็บปันไหนครับ โอ้เอา ตามเลยตามสบายเลย ว่าอันนี้ต้นมันแก้วมันตัวหนึ่งโอ้ยเสียแล้ว โอ้ อ่ะ น่ะ โอ้คือเรียนได้ใจเลยว่ามาบ้านน้องดาวโดนๆมาเทียแม่คือเรียนได้ใจครับแต่ลูกก้อย
เออ โอ้ อะบัวนิ่งบัวนิ่งมื้อนี้
เอา นี่เห็นบ่พุ่นน่ะเอา
มันแก้วมันแก้ว
มันแก้วป้อมมันแก้วก็มี
เอ๊ะถ้าแกเลิก
ไว้ว่าจะไหนเนาะทำนายเอ้ย
เอาที่ใจมาเล่นน้ำบ่
จับได้บ่เยอะคือบ่เห็นเอามาจักเทียอย่าคุย
มือเอามาเล่นน้ำ
เอาเอา
อ้าวอยากนอนน้ำนองแล้วครับอยากนอนแล้ว
เอา ลองแล้วลองแล้วลองแล้ว
เอา
ลองควานแล้วครับผมลองควานแล้ว
ลองไหมบ่ลองควานไหมบ่ครับ
บ้านเล่นน้ำแม่เล่น
บัวบานลองควรไหม
นอนนี่
เออมาลองควานไหม
จะเรียกตัวเนี่ยเอา
<laughs>
โอ้ยเนาะเองก็หน่อยกูบ้านกูเมี่ยงเขา
โอ้ยช้ำในมาลูกเอ้ย
ไอ้ตัวเนี่ยเนาะเนาะเอาไป
ไปเลย กลับบ้าน
ทำในเดี๋ยวจะได้เอาเมียนบ่เมียนบ่ค่อย
มันนอนไก่กับบัวเนาะ
มาเลย
เอ
บัวกระทับ
อ
กลับบ้าน
เตะบาทได้เบื้องหน้าจะพ่อยเตะบาทเบื้องหน้า
เดี๋ยว
ขาลังแม่พ่อย
พ่อยจิเตียว
เออโอ้โหเตะก่อนเลยวะ
เตะก่อนเลยครับ
เตะก่อนเตะก่อนได้เปรียบ
เออ
เตะก่อนได้เปรียบ
ดาวนิ่งเลยวะ
กล้าเข้าใกล้แล้วครับวันนี้บ่กล้าเข้าใกล้แล้วครับสิเข้าไปแบบไหน
เอาเอาเอาบัวเด้อนั่นบัวเด้อนั่น
หมายมองไหนเนาะนี่เนาะจุดหมายนี่
เฮ็ดกูบัวกูเต็มขึ้นเด้
จุดหมายตรงไหนครับนี่
เอาเอา
โอ้พยานเด้อสิดุดแล้ววันนั้นนี่
เอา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 
โอ้โห เริ่มเก่งแล้วเริ่มเก่งแล้ว
บัวว่าเดี๋ยวฝากไว้ก่อน ฝากไว้ก่อน
เก่งแล้วพยานแล้ว
ฝากไว้ก่อนพ่อยฝากไว้ก่อนดาวขาคว้านด้วยดาว
โอ้ย
ดาวบอกจะดึงมาลงเล่น อีหยังขี้ข้อมึงบัวเดี๋ยวกูดึงลงมาให้
บัวบานก็เลยเตลิดมาบ้าน
อืม
เอา
พอดีมากันเลยสเวมาเลย
อืม
เอา
คือเท่าย่านน้องดาวว่ะ
เริ่มแล้วซื้อมือนี่ปล่อยได้เนาะ
อืม
พัดตันรับราชการนี่ปล่อยได้
เดี๋ยวคอยสิปล่อยลูกชายคอยเดี๋ยวเจ้าจะรู้
เอาเอา
เบิ่งลองไปเบิ่ง
ปล่อยใส่จานเอ็มเลย
เออ
โอ้ย
เฮ้ยไม่อยู่ใส่ไม่อยู่ใส่ เนี่ย
พลอยน้องดาวเขาสิปล่อยแล้วเด้อพลอย
จานเอ็มขาเจ้าดีบ่ล่ะจานเอ็มท่านบ่ล่ะ
<laughs>
โอ้ทอดครับ
เกิดก่อน
ไปดูกันในคลิปหน้าครับดาวปล่อยดาว
โอ้ย